สวัสดีครับ เช่นเดิมนะครับกับร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับได้จับสินค้าใหม่จากทาง Epson รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Epson EB นะครับผม เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด นะครับตัวนี้เลยแกะกล่องรีวิวของใหม่กันเลยนะครับ นะครับวันนี้นะครับเราจะได้ทดสอบระบบภาพกันกับความสว่าง สามพันแปดร้อย ลูเมนนะครับค่าคอนทรานต์ หมื่นหกพัน ต่อหนึ่งนะครับความละเอียดภาพเป็น xga นะครับผมศักยภาพของเจ้าเครื่องนี้นะครับสามารถฉายจอนะครับแปดเมตรนะครับสบายๆสู้แสงได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราชม music กันเลยนะครับผม นี่ครับ music นี้เราเปิดไฟกันเลยนะครับในห้องนะครับสว่างๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ สร้างบรรยากาศให้เป็นโรงภาพยนตร์ไว้ในบ้านนะครับผมไว้สำหรับรับใช้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านมาชมสินค้าจริงจากทางร้านนะครับ เรามีสินค้ามากมายนะครับ มาลองที่บ้านถูกใจเครื่องไหนแล้วค่อยยกไปนะครับผม เราก็มีบริการให้เช่าเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ เราจำหน่ายโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับฉายหนังกลางแปลงนะครับผม มีหลากหลายรุ่นนะครับผมแล้วก็มีเลเซอร์รุ่นใหม่นะครับ แอล สองร้อย ดับเบิลยู นะครับผม ฮะมีมากมายนะครับผม เรามาชมภาพของเจ้าเครื่องนี้ดีกว่าครับกับ Epson EB-X ห้าสิบเอ็ด นะครับผม นี่นะครับผมกับบรรยากาศเปิดไฟเลยนะครับ นี่นะครับการเปิดไฟนะครับเดี๋ยวเราจะปิดไฟรีวิวกันเลยนะครับ สีสันสวยสวยงามแน่นอนนะครับผมกับ Epson EB-X ห้าสิบเอ็ด นะครับผม ศักยภาพจอ แปด เมตรนะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดที่มีจอ หก เมตรนะครับยิ่งสีสันสวยงามเลยนะครับสู้แสงไฟได้สบายๆเลยนะครับขอบอกนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับ Epson EB-X ห้าสิบเอ็ด นะครับสินค้าดีมีคุณภาพจากร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์ by Epson Thailand นะครับผม สีสันสวยงามครับผมกับ Epson เป็นระบบ สาม แอล ซี ดี นะครับผม ดูดีมีธรรมชาติเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดไฟกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมให้ชมตัวเครื่องกันนะครับ เปิดไฟก็ยังไม่มีผลอะไรนะครับผม ตัวเครื่องกันนะครับผม ขอจบการรีวิว Epson EB-X51 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามรับชมคลิปต่อไปจากร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจสินค้าเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ สวัสดีครับ